เนี่ยใครบอกขับบิ๊กไบค์มันลำบากซิกแซกไม่ได้ผมซิกแซกให้ดูเลย นี่ถือว่ายังกว้างนะเคยเจอแคบกว่านี้แต่ถ้าแคบกว่านี้ผมก็คงขับช้ากว่านี้ ฟอร์จูเนอร์พี่ก็จะเข้าไป มาเลยพี่มาเลย ผมให้พี่ไปแล้วพี่ให้ทางผมไปด้วยนะ ไฟแดง โอ้ยกว่าจะหลุดจากไฟแดง ร้อนร้อนมากเลยวันนี้ร้อนมากรถก็เยอะด้วยยิ่งรถเยอะอากาศก็ยิ่งร้อนเลย นี่มันติดเพราะคนหนีจากพระรามสองมาวะเนี่ย ทำไมมัน แน่นกันขนาดนี้ อ่า โอ้ยมันร้อนเว้ย กล้องน่าจะร้อนจี๋แล้วแหละ ยาวๆอย่างนี้ โอ้ยมันร้อนเว้ย ร้อนมากเลยวันนี้ร้อนร้อนจริงๆ เครื่องร้อนอ่ะเครื่องร้อนไวมากวันนี้ ไปหลุดพ้นจากรถติดแล้ว โอ้เครื่องร้อนจีเลยเว้ย อ๋อ สร้างเดินข้ามถนน แต่ละคนตัวมันโคตรใหญ่เลยโคตรสูงเลย เร็วเลยครับสองหนึ่งไปเขียวแล้ว โอ้โห เลี้ยวไม่ได้เลยจ้ะ ถึงแล้วตอนนี้อยู่ตรงวัดภูเขาทองนี่วัดภูเขาทองซ้ายมือนี่เลยเนี่ย เขากำลัง ปรับปรุงอยู่ ตอนตอนนั้นเรากินไก่กันตรงนี้เลยเนาะ ไก่ที่เขามาซื้อบ่อยๆอ่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันเลิกขายไปแล้ว ไม่เห็นมานานแล้ว หรือไม่ก็ย้ายไปตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะ จอดตรงไหนวะ แถวนี้ปะวะใช่ตึกนี้ปะ เออตึกนี้แหละ จะจอดตรงรถ ตรงไหนได้เนี่ยอ่า นี่แหละที่นี่แหละ หาที่จอดก่อน รถเยอะนะ เข้าไหนอ๋อ จอดเข้าทางนี้ เอาเอาที่จอดที่มันออกง่ายๆแล้วมันไม่มีใครมาโดนอ่ะ ขออนุญาตขยับรถนะแม่งล็อกคออีก เหนื่อย
เอากล้อง
ดูผม เย็บแป้
บล็อกหมดเลยเนี่ยมา
เข้าได้ดิไปดิ ร้าน ตรงนี้มันเป็นเคสเปล่าหรือเคสซิม
อ๋อเป็นเคส น่าจะเป็น
ใช่ไหม
ข้างบนจะมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้
ไม่รู้
พี่เขาเห็นตัวเองถือกล้องเขาก็มองว่า คนดังที่ไหนวะคนดังที่ไหน
สส เป็นสส
ไม่มีอะไรเลยจ้ะ
พัก พักพักผ่อนแล้ว
ผ่อนแล้ว
อืม
ผ่อนจริงๆค่ะ
พักผ่อนของแท้เลย นี่พวกอุปกรณ์ไลฟ์สด
แฟนแฟนใหม่มา
ที่ในชั้น บันไดแม่งไม่เคยเห็นเลยเล็กขนาดเนี้ย
ได้คนเดียวอ่ะ
เออมันได้แค่คนเดียวอยู่ เต็มเลย เอาเอาเอา
เรามาซื้อพวกเค้กพวกอะไรพวกนี้ไปขายตาม
ใช่เขาก็ทำกันแบบนั้น
ตลาดนั้นอ่ะอืมซื้อฟิล์มซื้ออะไรพวกนี้ เพราะมันได้ราคาส่ง เนี่ย
ทางนู้นป่ะ จะซื้อเคสให้ได้เลยใช่ไหม เดินข้ามมาได้ป่ะพี่ เผื่อมีทางเดินข้ามไม่ไม่ได้ เดินลงเปลี่ยน ไปอีกตึกหนึ่ง ออกกำลังกายเมียจะได้ผอม
ลงมันไม่เท่าไหร่หรอก
ๆ <laughs> ขึ้น ขึ้นบันไดไปตั้งสองรอบเลยนะ
เก่งจังเลย
ดึงสูงๆดีจะได้เป็นสายัน ไม่เกี่ยว ตรงนี้ตรงนี้ แล้วตึกเปลี่ยนตึก ต้องเดินขึ้นไปตึกนึง
อืม ต้องไปเช็ค
ไม่มีอะไรมีแต่แค่ตรงนี้ป่าวะ
ตึกไหน
ไม่รู้แล้วทีเนี้ย
ฝั่งนู้นปะ
ลองดูตรงนี้ไหมไปดูตรงนู้นก่อนเลยโรถ
ไม่ตอบปะ
แดดร้อนแรง
เพราะตอนที่เวลาเราสั่งของใน Shopee Lazada นี่เปล่าเสือป่านะ ลองเดินเข้าไปดู
ข้ามไปนู่นก่อนมั้ยล่ะ ไปนู่นก่อนเลย เออลองถามร้านนี้ดู มันตัวนี้มันใส่ กับหน้าจอมัน เอาหน้าหน้าจอเท่าไหร่ เขามีหลายรุ่น
อืม
ไม่รู้จะมี Oppo เอ สิบเจ็ด ป่ะ
มาพี่เอาโทรถาม
อืม
จริง
มีคนละชิ้นใช่ไหม แล้วถ้า ตัวนี้ อืม แถวนี้ก็ไม่มี ต้องต้องแปลงนะ แล้วร้านพี่ก็ไม่มี อ๋อจะมีจอใช่ไหม ไม่เป็นไรผมครับเดี๋ยวค่อยมาซื้อที่เราหน้าจอไปหาตัวนี้ก่อน ไปหาแล้ว
ป่ะ
พี่ครับพี่โทรให้ผมหน่อยเพราะว่าเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ หน้าหน้าจอมัน เออ
อืมสิบสาม Pro Max โอ้ยสีฟ้าสวยอ่ะ เป๊ะแต่ปะ
อืม
สีฟ้า
มันตั้งได้
เนี่ย
มันตั้งได้
แล้วเป็นที่ชาร์จได้ปะ
ได้
อืมอยากได้เลย
body
พี่คะนี้เท่าไหร่คะ สองร้อย
จอถ้าจอเทียมก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อย จอแท้ก็อยู่ประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยคือถ้าซ่อมเดี๋ยวผมเอาจอมาเช็คเครื่องให้ก่อนว่ากล้อง ระบบอื่นๆเนี่ยมันทำงานปกติไหม ถ้ามันปกติพี่ก็ทำแต่ถ้ามันไม่ปกติก็ค่อยว่ากันพี่จะทำหรือไม่ทำจอเทียมเจ็ดร้อยนี่ถูกสุดเลยพี่ ถ้างานห้าหกร้อยพี่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องซ่อมบางทีแค่ใส่กระเป๋าเนี่ยไปกดกระดับและจอ
อืม
หกร้อยกับเจ็ดร้อย
เอาแล้วแต่เอาไงเราซ่อมมัน
พันสาม
สองพันเนี่ยไปซื้อมือสองข้างนอกอะ
เออเอาจอเช็คเครื่องให้พี่เขาก่อนถ้าเสียพี่เอาจอแท้จอเทียม
อืม
ถ้า เทียม
เทียม
กลายเป็นลูกค้า วี พี โดนเรียกตัว เดินตามด่วนเลย นี่เราอยู่แค่ตรงนี้เอง เออสวยดีเว้ยเคสหูฟัง
เคสหูฟัง
ใหญ่ไปไหม อ๋อ นี่มันแถมเป็นห้อยเนี่ย เอาไว้วาง เออ มันคือฝามันนั่นแหละ
ถ้าเคส iPad อยากได้แบบตั้ง เพราะว่าเราเราชอบแบบตั้งดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ พักเที่ยง
มื้อเช้า
มื้อเช้า
เวลากี่โมงเที่ยงจ้ะ จะทันว่าประมาณสัก
ทั้งหมด
บ่ายสองไปถึงนู่นก็ยังได้นะ
ได้ทันอยู่หน้าจอเจ็ดร้อย บอร์ด เอ้ย body หกร้อย ก็แพงอยู่ น่าจะอีกสักพักหนึ่งนี่แต่ร้านก็อยู่แค่ตรงนี้เอง เราเดินวนตั้งนานแล้วถ้าเราขวามานี่ก็ถึงแล้วเนี่ย
เออว่ะ
แล้วเว้ยเร็ว บะหมี่ เกี๊ยวหมูแดง ปูหมูเด้ง อ่า ธรรมดาของจานเหมือนกัน ครับผมขอบคุณครับ หมูเด้ง หนึ่งชิ้น หมูแดงหนึ่ง สอง สาม สามชิ้น แล้วก็ ปูครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็บะหมี่น่าจะสองก้อนมั้ง หรือก้อนเดียววะเนี่ย นี่เกี๊ยวอยู่นี่ เกี๊ยวอยู่นี่ เกี๊ยวหนึ่ง อ้าว เกี๊ยวมีอันเดียว
อืม
เกี๊ยวมีอันเดียวอ่ะ อันนี้น้ำ เป็นไง
อืม ได้อยู่
ได้อยู่ เล่นใส่พริกแสดงฉานขนาดนี้
<laughs>
เขายังน้ำใสอยู่เลยเนี่ย
ต้องใส่น้ำตาลอีกหน่อย
กินพริกไม่เป็น
ครับขอโทษที่ผมมารบกวนพี่ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บ เออโอเนื้อเด้งดีเนาะ
อืม เป็นไง
อืม อะไรพี่
<laughs>
อ๋อธรรมดา เกี๊ยวหมูแดง เหมือนปกติ
อืม
เดี๋ยวลูกเข้าหน้าแล้วมั้ง
อืม อืมสรุปเคี้ยวสองอันนะ
เออ เอาหมูเด้งเหมือนเดิมไม่เพิ่มขึ้นมาแน่นอน แต่เมียบอกว่าอร่อยใช่ไหม
เคี้ยวอร่อย อร่อยปะ
เออ
เกี๊ยวแบบเหมือนเกี๊ยวกุ้งอะ
อืม
เกี๊ยวมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นทะเล
อืมกินอะไรเกี๊ยวกุ้งอ่ะต้องกินให้คุ้มค่านะปู ปูประมาณจิบมือนึง
เฮ้ยก็คุ้มอยู่ในราคาเจ็ดสิบบาทอ่ะ
ได้ทุกอย่างอ่ะแต่ไม่ได้ปริมาณ เสร็จแล้วไปจ่ายตังค์ เท่าไหร่ครับ
จ้า
ผมผมบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงปูหมูเด้งครับ
อย่างละค่ะร้อยหกสิบมีน้ำปะมีเอสขวดหนึ่ง
เท่าไหร่นะร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ นี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกอ่ะ
ถามถามข้างหน้า ดูสิชิจามโปรแม็ก
อันละเท่าไหร่คะ
อันเดียวอะ
อันเดียว
เนาะเอาไหม เอาดิ
ตัวเองเอาปะ
ติดเลยก็ได้นะเอาสิบเอ็ดด้วยดีกว่า
สิบเอ็ดโปร
สิบเอ็ดโปรครับ
สิบเอ็ด Pro
ขอบดำใช่ไหมครับ
จ้าพี่เต็มจอขอบดำ เอาตัวไหนก่อน
เอาสิบสามก่อนก็ได้ ต้องถอดไหม
ของพี่สิบสาม Pro Max เปล่า
ใช่
อ๋ออันนี้ ขอบคุณนะคะ
ครับผมผมครับ ไหนดูดิติดสวยไหม ติดเองดีกว่าถ้าติดเอง ประหยัดได้ตั้งสี่สิบบาท ไม่งโดนลดไปแปดสิบมาซื้อถึงที่นะเนี่ย
ตัวเองดีกว่า
ไม่บอกเขาเขาไม่รู้นะ
ลองโทรถามเคนดิจำรหัสได้เปล่า เองแบตเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์เองอะ สิบสามเปอร์เซ็นต์
เนี่ยฮัลโหลเคนรหัสหน้าจอรหัสอะไรวะ จำได้ป่ะ เดี๋ยวต้องไปต่อ ทำใบขับขี่ให้แฟนก่อน โทรศัพท์ทิ้งไว้นี่ก่อนน่าจะเขาบอกว่าสี่โมงเสร็จ